เอารับทราบนะคะ คู่พิธีการอีกหนึ่งคู่นะครับ ทางด้าน ช่างโจกับไผ่ตรงก็แจ้งยอดกันนะครับ ตอนนี้คู่ 12 คู่ต่อไป 13 และหลังจากนั้นคู่พิธีการเลย แล้วก็จะวกเข้ามาคู่มวยที่เราไล่เรียงไว้เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ต่อจากกิติศักดิ์เล็กกับกังฟู ต่อจากกิติศักดิ์เล็กกังฟู
เพชรช่อฟ้าเพชรช่อฟ้า เพชรช่อฟ้าทางด้านมุมแดง
พิมเพชรน้ำเงินนะคะ
อำนาจบนเวทีครับ
เป็นมวยหญิงนะบนเวที
สามยกสามยกนะคะ
ครับ คู่กังฟู กับกิตติศักดิ์ก็เตรียมไว้นะครับกังฟูกับกิตติศักดิ์ก็เตรียมไว้ก่อนคู่ช่างโจนะครับ
คู่นี้นี่ถือว่าเป็น สุดยอดขุนเข่าขาอ่อนนะคุณยอด
ขุนเข่าขาอ่อน
คู่แรกเลยนะครับ
ใครคิดจะจีบนี่ต้องไปฝึกมวย
ต้องดูมวยต้องดูมวย
ผอ.โชคชัยวิลากุลโรงเรียนอนุบาลโพไซ อำเภอโพไซอุบลราชธานีบนเวทียกสองจ้า
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แห่งการจัดคู่มวยนะครับวันนี้นี่เกษียณ 60 ปีเกษียณ คู่มวยก็ 60 คู่
เกษียณอย่างโอ้นี่คือที่มาของคู่มวย60คู่
ที่มาของคู่มวย 60 คู่
โอ้
เป็นประวัติศาสตร์
ดีมั้งเอ้า โดนอะไรเข้าไป เพชรช่อฟ้าเพชรช่อฟ้าตั้งหลักทันหรือไม่ มาแล้ว โดนของหนักเข้าไปนี่ชักจะรวนเหมือนกันเอ้า ระวังบนระวังบนระวังบนเจอ ระวังบนเจอล่างเอาระวังหมัดเจอศอกระวังศอกเจอเข่า การต้องนับนะครับ เพชรช่อฟ้าโดนนับไปแล้วตั้งสติ แอบครับสู้ได้สู้ได้เพชรช่อฟ้าบอกหัวใจ หนูต้องสู้
เพชรช่อฟ้าในลูกหลานอำเภอโพไซนะครับ
เอา โอ้ โอ้เอา
ส่วนเจ้าพินเพชรนี่ลูกหลานชาวอำเภอตระการพืชผล มุมน้ำเงินนี่ตะการพืชผลมุมแดงนี่โพไซ
ที่คุณมณีแดงแจ้งมา
โอ
ครับผม้โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อยากให้ท่านผู้ชมชมต่อเนื่องเลยช่างโชว์มาแล้ว ช่างโชว์มาแล้ว 4,000 มาเอง
ว่างเองเลยบ่สร้างโจ เตรียมเลยเด้อเตรียมเลย โอ้สุดยอด ทีมงานหนองบางแว่นนะครับกิติศักดิ์เอ็ก มาอีก 3,500 คู่ต่อสู้มาที่ 5,500 ครับทีมงานหนองบางแว่น
บนเวทีบนเวที ยกสุดท้ายแล้วทางด้าน พินเพชรนี่ได้นับไปหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้าน เพชรช่อฟ้าเพชรช่อฟ้า เปิดแผนมาในยกสุดท้ายนี่ ทีมงานพี่เลี้ยงบอกให้เดินใส่อัดเต็มที่เลยเอานับคืนเรียกนับคืนไม่งั้นก็น็อกไปเลยว่าอย่างนั้น
เพชรช่อฟ้านี่ทีมงานพี่เลี้ยงบอกต้องเดินต้องเดิน
เพชรช่อฟ้าแสงพนามวยไทย ทีมงานนวลใหญ่คำมณี มากับสารวัตรฝน
สารวัตรผลเป็นผู้ดูแล สงสัยภาพไปเต้นต่างหากดูช่วงนี้
ยกสุดท้ายนะคะสำหรับบนเวทีอุทัยสมศรีนะคะทำหน้าที่วันนี้ตุลาการของเราก็ประกอบไปด้วยอาจารย์ธวัชชัยนามรงอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงท่านดร.นฤทธิ์เชื้ออ่ำ
หมดยกสุดท้าย
เราต้องขอโทษขอโพยกัน
โชว์ผลอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะอาทิตย์ธวัชชัยนามรงไปที่ชัยนรงค์ใจตรง แล้วก็ท่านดร.นฤทธิ์เชื้ออ่ำนะคะ อุทัยสมศรีชูไปที่ น้ำเงินยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห
พินเพชรสิทธิ์บ้าน